สุดจัดปนัดดาช่วงนี้นะคะต้องมาพูดคุยเรื่องของการดูแลสุขภาพกันนะคะสำหรับใครหลายต่อหลายคนก็ต้องรู้ค่ะว่าเราเนี่ยจะต้องออกกำลังกายนอนพักผ่อนได้เพียงพอและทานอาหารให้ครบ5หมู่แต่ถ้าเกิดชีวิตประจำวันของเราไม่สามารถทำได้แบบนั้นเราบางทีก็ต้องมองหาเช่นเดียวกันว่าเราสามารถหาอะไรมาดูแลตัวเองได้วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ Adoxy นะคะคุณประชากลิ่นหอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวนี้บอกตามตรงนี่คือครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
ครับ
เขาคืออะไรอะไรยังไงแล้วที่มาคืออะไรคะนี้ต้องถามอย่างนี้คุณประชา
แบรนด์ของเราเนี่ยผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นอยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมแบบหยดน้ำนะฮะที่เราผลิต ตัวนี้ขึ้นมานะครับนะเพราะฉะนั้นรูปแบบของเราเนี่ยก็คือเน้นการที่จะให้ทานง่ายนะครับนะแล้วก็
ค่ะ
กินร่วมกับน้ำนะโดยปกติก็ต้องทานร่วมกับน้ำนะครับ
คือโดยปกติคนเรากินน้ำกันอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เขาเปิดบังคับให้กินน้ำเพิ่มนะฮะจากการกินอาหารเสริมตัวนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเราต้องมาดูเรื่องสุขภาพเราก่อนว่าเราควรจะใช้อาหารเสริมแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคนที่
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือทานอาหารไม่หลากหลายหรือไม่ครบ5 หมู่เนี่ยครับแล้วก็อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามาจากสารสกัดที่หลากหลายมาก
ใช่ครับคือเราสกัดจากธัญพืชทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะครับเพราะร่างกายเราเนี่ยต้องการ ความแม้จะต้องการเกลือแร่ไม่มากนะฮะแล้วก็เอนไซม์ไม่มากอะมิโนไม่มากแต่ว่าต้องการทุกตัวนะครับเพื่อทำปฏิกิริยาในร่างกายให้ครบนะครับ
ดังนั้นตัวนี้ก็เลยถูกคิดค้นขึ้นมา
ใช่ครับ
เพื่อในการดูแลร่างกายของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วอย่างนี้เขาใช้ยังไงทานยังไงอะไรยังไงคะ
อ๋อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายมากนะครับเพียงแต่ว่าเราหยดลงไปในน้ำเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
นี่ครับนะ
ห้าหยดอย่างนี้
ใช่ครับประมาณนี้
มันดิ่งมาเนาะ
นะฮะ ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะมีมวลหนักกว่าน้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้
ค่ะ
ตกลงไปในน้ำนะครับเวลาเราทานเราก็ใช้หลอดคนก็ได้ครับ
ค่ะ
เท่านี้ก็ทานได้เลยครับ
แล้วต้องกะวันละกี่หยดกี่หนกี่อะไร
ก็โดยปกติก็ทานสักครั้งละ5หยดนะครับ
ค่ะ
สัก3มื้อเช้ากลางวันเย็นนี่นะครับก่อนอาหาร
ค่ะ อ๋อก็คือวันหนึ่ง ก็ตามน้ำที่เราต้องกินในแต่ละมื้อก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะก็หยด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 ห้าหยดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คืออันนี้เนี่ยนะคะเห็นบอกว่าเป็นการคิดค้นขึ้นมาแล้วก็มาดูแลนี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เรา14 ปีแล้วครับ
เนี่ย คืออยู่ในตลาดมานานมากแล้ว
ใช่ครับขายมา 14ปี
ไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดค้นขึ้นมาแล้วก็มาเพิ่งทำไม่ใช่เลยนะ
ใช่ครับใช่เราขายมาเยอะแล้วก็เขาเรียกว่า มีคนที่ทานแล้วเนี่ยครับก็สุขภาพเขาก็ ดีขึ้น
อืม
นี่นะฮะเยอะเลยนะครับ
ไปดูได้ในรีวิว
ใช่ครับรีวิวเยอะครับนะเรามีเคสตัวอย่างที่ทานเนี่ยเป็นหมื่นเคสครับที่เราเก็บไว้
ค่ะ อ๋อดังนั้นถามกันอย่างนี้เลยคุณน่ะมีรางวัลอะไรการันตีบ้าง
อ๋อของเราเนี่ยนะฮะเราขายมา 14 ปีนะครับเราผ่านโรงงานนะฮะก็ได้มาตรฐาน ISO นะครับแล้วก็ได้
อือฮึ
GMP นะฮะ เรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ย
อืม
สินค้าเราเนี่ยผ่านอย.รวมประเทศไทยก็ 5 ประเทศตอนนี้นะครับนะฮะก็
เขามีประเทศอื่นด้วย
มีครับมีที่สปป.ลาว
อืม
มีที่กัมพูชาแล้วก็ที่พม่า ล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งได้ที่สหพันธรัฐเยอรมันนะครับ
อ๋อ
นะฮะ ไปขายที่เยอรมันนะฮะถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ เอาละเมื่อ
นะครับนำเข้าได้
สามารถขายที่ต่างประเทศได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วแหละนะคะแต่ราคาเนี่ยแหละค่ะเห็นขายมาตั้งนานแล้วคนก็ตอบรับมาตั้งนานแล้ววันนี้มาทางสุดจัดปนัดดาคุณจะมาแบบปกติทั่วไปดิฉันก็ไม่ยอมนะ
ครับ ครับได้เลยครับสำหรับรายการสุดจัดปนัดดานะครับปกตินะครับเอโดซี3ขวด 5,370 บาทนะครับพิเศษ100สายแรกนะครับ3ขวดในราคาเพียง 3,600 บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
อืมให้อย่างนี้นะ
ครับ
นั่นคือราคาปกติที่ปกติคือขายแล้วก็ซื้อกันทั่วท้องตลาดอยู่แล้ว 5,000 กว่า
ครับ
แต่วันนี้พอมาสุดจัดขายยังไงนะ
3ขวดในราคา 3,600 บาทครับ จัดส่งฟรีด้วยครับ
3,600 บาท จัดส่งฟรีรวมค่าจัดส่งให้แล้วได้3ขวดเลยนะ 3,600 บาทหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ครับ โทรมาที่ 0866015234 หรือแอดไลน์นะครับ ADO55 ครับ
ย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งเลยค่ะ
ครับ Adoxy นะครับปกติ3ขวด 5,370 บาทนะครับพิเศษ100สายแรก3ขวดในราคา 3,600 บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศโทรมาที่ 0866015234 หรือแอดไลน์นะครับ ADO55 ครับ
ADO 55 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้คือสามารถทานได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับทาน เยอะก็ได้ครับปกติร่างกายเรามีระบบในการขจัดของส่วนเกินอยู่แล้วนะครับเราก็ทานได้นะ
นะคะแต่ถ้าเกิดราคาอย่างนี้ก็หยด5หยดนะ
ครับ
เช้ากลางวันเย็นก็จะดูแล
1ขวดนี่ก็ทานได้ประมาณ1เดือนครับ
อ๋อขวดหนึ่งประมาณ1เดือน
ใช่ครับเพราะว่าเราออกแบบมา ให้มันเล็กพกพาสะดวกจะได้ทานได้ต่อเนื่องครับ
ค่ะ นะล่าสุดเห็นบอกว่ารับรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มและสุขภาพดีนะรับรางวัลการันตีคุณภาพ AEC Quality Produce
ใช่
2016 ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละเนี่ยมีรางวัลการันตีกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของแบรนด์เอโดซี่นะคะคุณประชากลิ่นหอมนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาละในช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวดีๆรอผู้ชมอยู่สักครู่เดียวค่ะ